สวัสดีครับวันนี้พาไปเที่ยวสักหน่อยนะครับไปที่วัดป่าโกครับหรือวัดชลธีพฤกษารามเป็นการท่องเที่ยวมิติใหม่เชิงอนุรักษ์ธรรมชาติสัมผัสบรรยากาศอันร่มรื่นของวัดชลธีที่ป่าโกครับเปิดบริการ เจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาทุกวันเดินไปเลยครับตามเส้นทางเนี้ยเป็นสะพานไม้ ไปเจอจุดนี้แหละนะครับเป็นจุดบริการกาแฟและเครื่องดื่มซึ่งบริการฟรีนะครับให้กับญาติโยมที่เดินทางไปทำบุญที่วัดป่าโกเนี่ยนะครับได้ไปพัก แล้วก็ดื่มกาแฟโอวัลตินหรืออื่นๆนะครับที่มีไว้บริการตรงนี้นะครับ นี่คือที่นั่งนะครับที่จัดไว้ในแต่ละมุม ตรงนี้เป็นประวัติของต้นโกงกางครับ มีความสะอาดและร่มรื่นมากๆเลยทีเดียวครับ นี่คือน้องสแตมนะครับ ไปเจอน้องสแตมเนี่ยน่ารักมากๆสวัสดีต้อนรับเป็นอย่างดีครับตอนแรกกลัวนะครับว่าจะติดเหรอติดกล้องหรือเปล่าพอบอกว่าอ้าวถ่ายได้เข้ามานะครับน้องก็เดินเข้ามาทันทีนะครับ ทำตัวเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับน่ารัก อันนี้เป็นจุดบริการกาแฟและเครื่องดื่มนะครับซึ่งจะต้องบริการตนเองแล้วเราก็จะหยอด เหรียญหยอดธนบัตรนะครับเพื่อเป็นการชำระหนี้สงฆ์นะครับคือแล้วแต่ศรัทธาครับ เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่กำลังสร้างนะครับเพื่อให้เดินเข้าไปในป่าโกงกางตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นแก้วกาแฟป่าโกงกางที่ใหญ่ที่สุดที่วัดป่าโกชุมพรครับกำลังพัฒนากันอยู่เลยทีเดียวนะครับอันนี้มีตะข่ายที่เอาไว้นั่งเพื่อที่จะให้ญาติโยมได้มา ถ่ายภาพกันนะครับมีศาลาพักใจครับ คติธรรมเนี่ยมีเยอะมากเลยทีเดียวครับ เดินไปตรงไหนก็จะได้เจอข้อคิดดีๆของวัดชลธีพฤกษาราม สี่ให้ไม่ตกต่ำให้อะไรบ้างไปดูที่นั่นได้นะครับ สำหรับที่นี่ป่าโกงกางวัดชลธีเนี่ยนะครับป่าโกชุมพรบ้านเรา ความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างด้วยเช่นเดียวกันครับ เรื่องราวของความเป็นเพื่อนดียังไง อันนี้เป็นจุดที่ใช้นั่งพักแล้วก็ดื่มกาแฟโอวัลตินต่างๆครับประวัติต้นโกงกางไปอ่านดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างที่นี่นะครับต้นโตมากเลยทีเดียวครับ มาแล้วนะครับสำหรับน้องสแตมของเรานะครับ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง พูดไม่ค่อยเก่งนะครับ ยิ้มอย่างเดียวเลย เขาอยู่ที่นี่นะครับอยู่แถวนี้ เรียนอยู่ที่อนุบาลสวีก็แวะมาบ่อยๆนะครับถามว่ามาทำไมมาเที่ยวชอบที่มีความร่มรื่นของป่าโกงกางนะครับที่สำคัญมีกาแฟโอวัลตินมีนี่น้ำอัดลมนะครับไว้บริการฟรีอีกด้วยนะครับน้องสแตมเขาว่าอย่างนั้นนะครับ มีขนมมีกาแฟมีทั้งร้อนทั้งเย็นนะครับบริการ ทุกท่านนะครับที่เดินทางไป ทำบุญและเที่ยวที่นี่ครับ เรียนเชิญเลยนะครับสำหรับคนที่ ต้องการจะไปพักผ่อนและไปทำบุญนะครับที่วัดชลธีพฤกษารามหรือวัดป่าโก นี่ท่านเจ้าอาวาสนะครับพระครูชลธีธรรมาวรท่านต้อนรับและดูแลเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ